Test หนึ่ง test สองอันนี้คือสภาพคลองเพชรเกษมครับผม เป็นคลองเพชรเกษมแถวบ้านผมเอง จริงๆก็เป็นถนนเพชรเกษมนะตรงนี้เพชรเกษมหกเก้า เราจะเห็นรถมาเรื่อยๆแล้ว ระดับน้ำตรงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่ยืนอยู่บนฟุตบาทนี่ก็ประมาณว่าเกือบเกือบหัวเข่านิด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  นี่มีคนตกปลาด้วย โอ้โหจะมีตอนนี้ที่สัญจรได้ก็จะเป็นรถขยงรถขยะหรือยกสูงนิดนิด รถคันนี้จะไปรอดหรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยวผมต้องเดินไปละ ติดตามชมภาคต่อไปเดี๋ยวเดินเลย เดินเล่นเล่นวันนี้ นี่ในซอยเมื่อกี้นี้มาประมาณว่านี่นะอันอันอันนี้จะเป็นหลังป้ายรถเมล์อันนี้จะเป็นคลองของแท้ นะแต่ถ้าว่าน้ำทะล้นทะลักมาละเดี๋ยวหาฟุตบาทก่อน โอ้ยเดินยังลำบาก โอ้โหดู สภาพคลอง คลองเพชรเกษมหกเก้า อืมเป็นไงเป็นไง แล้วหยุดการถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเดินไปต่อถ่ายอีกช่วงหนึ่ง